สวัสดีครับคุณ
ไม้ครับไม้ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อจริงภาดาวิรัศวีฮะ
อืม
เป็นคนชลบุรีแต่กำเนิด
การศึกษาครับ
ศึกษาก็เรียนจบจาก อาชีวชนเริ่มต้นเรียน ในเส้นทางศิลปะความจริงเราก็ได้เริ่มทำงานศิลปะตั้งแต่ตอนม.3 แล้วแหละแต่ตอนนั้นเราแข่งขันเกี่ยวกับศิลปะ หัตถกรรมเด็ก
อ๋อ
เป็นการปั้นแบบ ประเภทกลุ่มอะไรอย่างนี้
อ๋อก็คือเริ่มต้นก็เป็นงานปั้นเลยใช่ไหม
พอ ใช่เราก็เริ่มต้นเราชอบคือด้วยความที่เราอ่ะไม่ถนัดการวาด
อืม
เราปั้นมาแต่เด็กเลยเราก็คือความส่วนตัวเด็กๆเราก็คือชอบปั้นอยู่แล้วชอบปั้นชอบเล่นดินน้ำมันพอมาม.3 เนี่ยอาจารย์ก็คัดเราให้แบบ ไปแข่งศิลปะหัตถกรรมเด็ก
คือไปแข่งในแบบว่าในระดับเดียวกัน
ใน ระดับม.3 รุ่นตั้งแต่ม.1
เดียวกัน
ถึงม.3 เป็น
อืม
อ๋อ
ประเภทกลุ่ม ใช่ประเภทกลุ่มเขาก็ ส่งเราไปแข่งเราก็ตอนนั้นเราก็ได้รางวัล ประสบความสำเร็จอย่างหนึ่งนะในวัยเด็ก
อืม
แต่ทีเนี้ยมันก็มีช่วงหนึ่งที่สะดุดก็คือเหมือนกับว่า เราก็แบบว่า พอเราจะไปเรียนต่อป.4 คือตอนนั้นอะ เราก็ไม่รู้ไงว่า ศิลปะมันทำอะไรได้บ้างเราก็เลยอยากไปเรียนเกี่ยวกับนายร้อย
อืม อ๋อ
ทีนี้แม่เขาก็เหมือนไม่อยากให้เราไปเรียนเกี่ยวกับนายร้อยเพราะว่าร่างกายเรื่องสุขภาพของเรา
อืม
เราเป็นโรคหอบอะไรเงี้ยเขาก็เป็นห่วงเขาก็เลยแบบ อยากให้ไปเรียนโรงเรียนอะไรก็ได้ที่มันมีเด็กผู้หญิงเยอะๆ <laughs> คือ
อ๋อคือให้ไปเรียนที่โรงเรียนที่แบบ
ให้ไปเรียน
ขอให้เป็นแบบเด็กผู้หญิงเยอะๆ
แบบ
สห
ราย
อะไร
จะได้แบบเขา
ล้อมไปด้วยผู้หญิง
เงี้ย
เขากลัวเราแบบดื้อกลัวเราแบบดูดบุหรี่กินเหล้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ทีนี้เขาก็แบบให้เราแบบไปเรียนอาชีวะเขาก็ไปดูให้ไงว่า อาชีวะมันมีสาขาอะไรมั่งที่เราแบบน่าจะเข้ากับเราได้
อืม
อืม
เขาก็เลยเอาเราส่งไปเรียนอยากให้ลองเอ้ยไหมลองเรียนดิ มันมีออกแบบเนี่ยเห็นออกแบบอะไรไม่รู้ลองไปดูสิ
แค่ใช้คำว่าลองไปดูเฉยๆเหรอ
เราก็ ลองไปดูแบบไปสอบดิลองไปสอบดิตอนแรกก็ทะเลาะกับแม่ไม่อยากไปเรียนทีนี้แม่ก็ ลองเนี่ยเอาไหนไหนก็ชอบวาดรูปแล้วลองไปเรียนดู คือณตอนนั้นเราก็ไม่รู้จะเรียนอะไรไงจะเรียนอะไรต่อแต่รู้แหละว่าชอบศิลปะ เราก็ลองไปเรียนที่อาชีวะ เราก็ตอนนั้นไปสมัครมันก็มีออกแบบ กับวิจิตรศิลป์
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าวิจิตรศิลป์มันคืออะไรหรอกแล้วก็ชื่อมัน น่าสนใจดีแล้วก็พอณตอนนั้นน่ะมันก็มี เราก็ไปดูว่าใน Google วิจิตรศิลป์มันคืออะไรอ๋อมันวาดภาพเว้ยมันมีปั้นปั้นนูนต่ำนูนสูงรู้จักรู้แค่นั้น
อืม อืม
แล้วก็เลยอ่ะลองไปเรียนดีกว่าเผื่อเราจะได้ปั้น
อืม
แค่รู้แบบมันมีเป้าหมายแค่ว่า
ก็คือเรารู้พื้นฐานว่ามีอะไรบ้างละ
ว่าเอ้ยมันน่าจะได้ปั้นนะเราถึงเข้าไปเรียน
อ๋อ
พอเข้าไปเรียนในช่วงที่ปวชอย่างเงี้ย มันก็เริ่มได้วาดรูปอย่างเดียวละ คือวิชาในระดับอาชีวะ 4วิชาในวันหนึ่งอ่ะเราจะได้เรียน แต่อิ่ง ครึ่งวันละอีกครึ่งวันเรียน ภาษาไทยมั่งวิทยาศาสตร์มั่งคณิตมั่งนิดๆหน่อยๆผสมกันแบบเราก็รู้สึกว่าสนุก
อืม
ณตอนนั้นเราก็
ได้ข่าวว่าตอนคุณทำงานที่อาชีวะนี่คุณทำใหญ่กว่าใครเพื่อนเลยไม่ใช่เหรอครับ
ก็ชอบนะเราก็อยากทำเราก็ทำแบบคือมันพอมีความสุขอ่ะพอมันรู้สึกว่า เรารู้แค่ว่าเราโชคดีตรงที่ว่าพอเรารู้ว่าเราแบบ ทำอะไรแล้วมีความสุขเราก็เหมือนแบบทำเราก็ยิ่งทำยิ่งทำยิ่งทำ
เหมือนเรารู้สึกมาถูกทางแล้วตอนนี้
เรารู้สึกมาเรามาถูกทางแล้ว
อ๋อ
แล้วพอขึ้นปวช2อาจารย์ก็ ลอง ชวนเราส่งงานประกวด
อืม
คือช่วงปวช2จนถึง3อ่ะปวช3อ่ะ ไม่เคยได้รางวัลเลยนะแม้แต่รางวัลเดียวแต่เราส่งเยอะมากส่งเยอะส่งจนแบบท้อรู้สึกท้อแต่อาจารย์เขาแบบคอยให้กำลังใจ ว่าส่งไปเรื่อยๆเราก็เริ่มมาได้รางวัลตอนที่ เราจบปวช
อืม
รางวัลเดียว2รางวัล ก็
รางวัลตอนนั้นนี่เป็นรางวัลอะไรจำได้ไหมครับ
โตชิบ้ากับนามิ
อืม
เราก็เริ่มมีกำลังใจอีกแล้วเว้ย มันเหมือนมัน
โตชิบ้ากับนามินี่คือภาพวาดหรือว่า
เป็นวาดด้วย แล้วก็มีสื่อผสมด้วยเป็นเหมือนแบบปั้น
อ๋อคือเริ่มทำ
เปเปอร์มาเช่ใช่ใช่ทำเปเปอร์มาเช่คือแบบหาคือชอบทำอะไรที่มันแบบเห็นได้รอบด้านอ่ะ
มิกมีเดียอย่างเงี้ย อืม
คือเรารู้สึกว่าเพราะว่าเรามีความเราแบบเป็นคนที่แบบไม่ถนัดอะไรที่มันสองมิติ
สามมิติ
ถามว่าชอบวาดก็ชอบวาดแต่ว่าไม่ชอบอะไรที่มันเป็นแบบ แบนๆมองได้มิติเดียว
โดยพื้นฐานเราชอบปั้นชอบอะไรอย่างเงี้ย
เราชอบงานที่มันมีมิติเข้าไปสัมผัสมันมีรูปทรงมันมีอะไรที่แบบเราสามารถเข้าไปแบบเห็นมันได้ทุกด้านอ่ะจะมองมันด้านไหนมันก็เอ้ย
อืม อืม
ส่วนนี้เราก็แบบ คืองานสามมิติ มันดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องนั่งนิ่งๆอย่างเดียวเพ้นบนเฟรมใช่ไหม
อืม
มันได้ทำหลายๆอย่างแบบมันได้ปั้นมั่งได้ขึ้นโครงมันแบบแต่ละกระบวนการกว่าจะมาเป็นงานมันก็แบบว่ามันมีหลายกระบวนการไงแล้วมันรู้สึกว่า
อืม
มันทำให้เราแบบไม่ต้องนั่งเฉยๆอ่ะคือเราอาจจะเป็นสมาธิสั้นด้วยชอบทำอะไรแบบหลายๆอย่างเดี๋ยวปั้นมั่งเพ้นมั่งมันผสมกันมันก็เลยเหมือนกับว่า มันเป็นเหมือนกับว่าทำให้งานของเราอ่ะส่วนมากจะไม่ค่อยมีสองมิติ
อืม
พอเราขึ้น ระดับปริญญาตรีเราก็ โรงเรียนเราก็เลือกไปเรียนที่ลาดกระบังแต่ก่อนที่จะไปเรียนลาดกระบังเราก็ส่ง
อืม
port ไปศิลปากรนะแต่เราไม่ติดตอนนั้นก็เสียใจแหละตอนแรกก็ เคว้งเลยนะ <laughs> ไม่รู้จะไปเรียนไหนเพราะว่าอยากเรียนศิลปากรมากไงเราแบบดูหนังกลิ่นสีและกาวแป้งอยากเรียนที่นั่นมากคือแบบไม่กะว่าจะไปเรียนที่อื่นแล้ว
อืม
คือตอนนั้นก็ตัดสินใจว่าถ้าสอบไม่ติดก็อยากจะซ้ำชั้นนะ
อ๋อรอ
ซ้ำใหม่แล้วรอเพื่อไปสอบใหม่แต่ว่าแม่บอกว่า
อืม
ไปเรียนเถอะ ไหนๆก็เสียเวลาเราอย่างน้อยเราก็ไปเรียน
สุดท้ายเราก็เลือกมาที่ลาดกระบัง
เราก็เลือกมาลาดกระบัง ลาดกระบังมันก็มีจุด เปลี่ยนตรงที่ว่าพอเราขึ้นไปเรียน ลาดกระบังตอนปีหนึ่งอ่ะคือเพื่อนโอ้โหเจอเพื่อนแบบเก่งๆทั้งนั้นเลยที่มาจากช่างศิลป์สุพรรณ
อืม
ช่างศิลป์ลาดกระบัง ไทยวิจิตรศิลป์
อืม
แล้วก็แบบเด็กที่เขาเหมือนเขาเรียนติวมาโดยเฉพาะ เรียนติวแล้วเขามี skill บางคนก็แบบมีความคิดอะไรแปลกๆในมันแบบว่าในวิชา
อืม
art fun อ่ะเขาก็ให้ทดลองโอ้โหเราก็แบบตื่นเต้นยิ่งเข้าไปใหญ่เลย ตอนนั้นก็ชอบทั้งสามแบบสามศาสตร์เลยทั้ง paint ปั้นพิมพ์ คือตอนนั้นที่เขาให้
อืม
อาร์ฟันนี่คือวิชาอะไรครับ
art fun คือแบบทดลองวัสดุทดลองแบบคือเขาจะมีหัวข้อมาให้เราทำ
คือทดลองเทคนิค
เหมือนเรื่องเส้นเราก็ไปหาอะไรเกี่ยวกับเส้นมาทำเป็นงาน
ก็คือเน้นความสนุกสนานในการทดลองงานเนี่ย
เออเน้นความสนุกสนานในการทดลองงานแต่ถามจริงๆว่าตอนที่เรียน
อ๋อ
art fun อ่ะ มันเอากลับมาเนี่ยทุกวันนี้เอากลับมาใช้เยอะมากเลยนะเพราะว่าตอนนั้นทดลองทดลองทดลอง แต่สุดท้ายเราเก็บข้อมูลที่เราทดลองไว้ทุกทั้งหมดเลย พอเนี่ยมาแบบขนาดเราขึ้นมาเรียนปริญญาตรีแบบ ชั้นปีที่3ปีที่4เรากลับไปดูเราเอาเทคนิคเก่าๆกลับมาทำได้หมดเลยเหมือนบางทีเราได้ทดลอง
เหมือน เหมือนเป็นการทดลองกระบวนการ
ทดลองแล้วเก็บไว้ทดลองแล้วก็เก็บ
อืม
ไว้มันก็เหมือนกับว่า คือบางทีเราทำตอนนั้นอะเรายังไม่รู้หรอกว่า เฮ้ยมันเอามาใช้ยังไงวะแต่พอเราเก็บข้อมูลไว้แล้วเก็บว่าเฮ้ยเนี่ยเราเคยทำแบบนี้วะ
อืม
เราก็เอากลับมาใช้ได้
อืม
พอมันถึง ตอนที่เราเรียนปี2ใช่ไหมลาดกระบังเขาก็ต้องให้เลือกเอกมันก็มีเอก paint เอกพิมพ์แล้วก็เอกปั้นตอนแรกเราเลือกเอก
อืม
paint นะเพราะว่าเรารู้สึกว่าตอนนั้นไปเรียน
อืม
paint แล้วมันก็รู้สึกสนุกแล้วเพื่อนเราทั้งหมดในกลุ่มอะ เรียน paint หมดเลย
อืม
แต่ว่าเราก็ชอบปั้นอยู่แล้ว พิมพ์ก็อยากทำเพราะว่ามันก็มีอาจารย์หลายคนที่บอกว่า
อ๋อ
ถ้าพิมพ์อ่ะถ้าเราจบไปแล้วอ่ะเราจะไม่ได้ทำแล้วนะเพราะว่ามันอุปกรณ์มันหา
อืมใช่
ใช่ใช่ใช่
ซื้อยากมันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
คือตอนนั้น3อย่างอ่ะคือเราก็อยากทำหมดอ่ะเพราะอย่างที่บอกว่าเราชอบทำอะไรที่แบบมันหลากหลายไงแบบ
อืม
ไม่ได้ชอบนั่งปั้นอย่างเดียวนั่ง paint อย่างเดียว งานของเราส่วนมากก็เลยจะเป็นแบบสามมิติด้วยมี paint สีด้วย
อืม
มีสื่ออย่างอื่นเข้ามาด้วย
ครับ
สรุปสุดท้ายเราก็ตัดสินใจเอาสิ่งที่เราชอบที่สุดอ่ะ ก็คือปั้น
อืม
ตอนนั้นก็ไม่รู้ต้องปั้นอะไรก็ยังไม่รู้เลยเราคือก็ไม่รู้อ่ะก็เรียนไปของเราเรื่อยๆเขาให้ทำอะไรก็ทำแต่มันสนุกเราก็รู้สึกรู้แค่ว่าเราสนุกอ่ะเราทำอะไรเราชอบเราก็ทำทำทำ ทำแบบตะบี้ตะบันทำชอบก็คือทำอย่างเดียว
อืม
ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้หวังอะไร แต่ก็พอเราทำไปเรื่อยอย่างเงี้ยมันก็เริ่มมีจ็อบเริ่มมีคนเห็นเอ้ย มันปั้นเราปั้นได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็อ่ะเขาก็ให้งานเราเราก็เริ่มแบบมีทำจ็อบทำอะไร
อืม
เราก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอปี3อ่ะเราก็ ปี3อะต้องบอกตรงๆเลยโอ้โหเป็นช่วงเคว้งสุดๆเลยนะเพราะว่า
อืม
อาจารย์เขามา แล้วเขาก็ให้เราทดลอง แต่ว่าณตอนนั้นนะมันเหมือนกับว่ามันมีจุดที่เหมือนกับว่าเราอะชอบปั้นอยู่แล้ว แล้วทีเนี้ยมันเหมือนกับว่า เพื่อนคนอื่นอะเขาทดลองวัสดุใหม่ๆไงมันเหมือนกับว่าเราก็ชอบปั้น เราก็แบบว่าเราก็อยากปั้นแต่อาจารย์ก็เหมือนว่าอยากให้เราลองเปลี่ยนวัสดุมั่ง
อืม
มันรู้สึกมันค้านกันไงค้านไปแต่ว่าเราก็ตอนนั้นเราก็พยายามทำไปแต่ว่ามันก็ยังมีแบบรู้สึกจุดที่ว่าเฮ้ยทำไมวะกูอยากปั้นทำไมกูไม่ได้ปั้นวะ
อืม
แต่เราเพิ่งมาเก็ตตอนที่เราขึ้นปี4ว่าทำไมเขาถึงอยากให้เราทดลองเขาอยากให้เราเปลี่ยนแต่ทำไมอาจารย์เขาถึงอยากให้เราเปลี่ยน พอตอนขึ้นปี4เนี่ยที่ต้องเสนอหัวข้อ คือเขาอะ เราคืออาจารย์เขาก็ให้เราเหมือนกับว่าเสนอว่าเราอยากจะทำอะไร
อืม
ณตอนนั้นคือเรามีความแบบชอบการปั้นเหมือนปั้นสัตว์อะไรแล้ว
อืม
อาจารย์ก็มีอาจารย์คนหนึ่ง แนะนำเรา ว่าถ้าเราปั้นอย่างเงี้ยเราไม่มีทางที่จะเด่นกว่าคนอื่นแน่นอน
อืม
เราไม่มีทางที่พัฒนาไปมากกว่านี้แน่นอน แล้วเหมือนตอนนั้นเขาก็เหมือนแบบพูดเล่นกับเราว่า เนี่ยถ้าทำให้มันหายใจได้อาจจะมีคนสนใจก็ได้
อืม
เราก็เอ้ย เราเก็บคำนั้นมาคิดไงแต่ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าจะทำให้มันหายใจได้ยังไง
อืม
ทีนี้เราก็เหมือนกับว่าอาจารย์ก็คอยเข้ามาแนะนำนะเขาแนะนำตลอด เขามาแนะนำว่าเอ้ยลองใช้วัสดุนี้ลองใช้แบบนี้แบบนี้ มันก็เลยย้อนกลับไปเนี่ยเหมือนตอนที่บอกว่าปี3ที่เขาให้ทดลอง เนี่ยเราได้เอากลับมาใช้ละเราได้เอาทั้งหมดอะวิชาทั้งหมดที่เขาได้ทดลองกลับมาใช้ตอนปี3เราได้
อืม
ตอนปี2เราได้ปั้นเราได้เรื่อง skill เราได้เรื่องแบบฝีมือทักษะฝีมือการหล่อการทำพิมพ์
ก็คือเน้นเรียวเน้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แต่พอปี3ตอนที่เราแบบทดลองวัสดุใหม่ๆอาจารย์ให้ลองเอาสื่อใหม่ๆมาทำเรามีมอเตอร์มีเรื่องไฟ
อืม
มีเรื่องแบบ วัสดุหลายๆอย่างมาใช้ทั้งการตอกการดุล การหล่อไฟเบอร์แต่ว่ามีไฟข้างใน เราก็เนี่ยเอามารวมกันทั้งหมดเลยสุดท้ายมันพอเราเอามารวมกันได้แล้วมันลงตัว มันก็เลยเป็นงานชุดที่เป็น thesis ของเราที่เป็นงานที่เป็นซิลิโคน
อืม
อ่ะ
แล้วก็ใช้ความรู้จากปี3ในการทำมอเตอร์
อ๋อ
อ่าถ้างั้นย้อนถามกลับไปนิดนึงไอ้ทำมอเตอร์ชิ้นแรกคืองานไหน
งานที่มันคนแชร์ไปเยอะไอชิ้นที่เขาบอกว่าเราเป็นศิลปินพม่าอันนั้นน่ะ
อ๋อ
ที่มัน
<laughs> ชิ้นนั้นน่ะก็คือ ลองทำเลยก็คือลองดูไม่รู้ผิดพลาดอะไรยังไงตอนแรกมัน
อ่า อ่า
ก็หายใจเหมือนแบบกระโดดกระโดดมันก็ไม่ได้ลงตัวพอดีเลยชิ้นนั้นเราก็มาแก้เรื่อยๆมาแก้เรื่อยๆพอเราว่างเราก็กลับไปแก้แล้วเราว่างเราก็กลับไปแก้จนมันสมบูรณ์
อืม
แล้วเราก็ เราก็มาจัดองค์ประกอบให้มันใหม่ใช้สื่ออย่างอื่นเข้าไปช่วย
อืม
แล้ว concept ของงานชิ้นนั้นมันคืออะไร
สิ่งมีชีวิตภายใต้การกำหนดของมนุษย์ก็คือเราสนใจเรื่องของสัตว์อะ
อืม
ที่มันถูกมนุษย์เป็นผู้กำหนด กฎเกณฑ์ให้เป็นทั้งเรื่องของสัตว์ที่เป็นแรงงาน สัตว์ที่เป็นอาหารของคนอะไร
อืม
เช่น
อย่างนี้
สัตว์ที่เป็นแรงงานเช่น
สัตว์ที่เป็นแรงงานก็อย่าง ควายช้างอะไรที่แบบเราสืบเราแบบศึกษาแล้วกลับไปดูที่ว่า
อ๋อ
สมัยก่อนอะหรือว่าเรามันมีแบบมันเหมือนกับว่าเป็น เหตุการณ์ที่แบบเรายังไงสะเทือนใจด้วย
อืม
คือมีครั้งหนึ่งที่ช่วงที่เราแบบไปช่วยแม่ขายงานตามของตามงานวัดเงี้ย
อืม
แล้วเราขายของแล้วอยู่ข้างๆกับ ตรงกลุ่มคนที่เขาเอาช้างอะ
อืม
มาเล่ค่ะเพื่อขายอ้อยให้ช้างกินทีเนี้ย
อืม
มันเหมือนว่าพื้นอะมันก็ร้อนมันเป็นพื้นซีเมนต์อะไรเงี้ยร้อนแล้วมันช้างเราก็แบบสังเกตเห็นที่แผลที่ช้าง
อืมที่ช้างเดินร้อนๆเนี่ยครับ
ที่เท้ามันรู้สึกว่าเออ ใช่เราก็รู้สึกเหมือนกับว่า มันไม่ใช่เรื่องที่เขาบอกว่าเฮ้ยช้างมันคงไม่เป็นไรหรอกเราว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมัน
มีชีวิตเหมือนกัน
มีไม่มัน เนี่ยมันถูกกระทำจริงนะมันโดนคนบังคับนะ
อืม
ทั้งๆมันไม่ได้บังคับแค่ตรงนั้นคือณจุดตรงที่ยืนอยู่อะมันก็เห็นได้ชัดแล้วเขาบังคับมันด้วยอะไรด้วยโซ่ ด้วยการใช้คล้องไอ้ตัวเคี้ยวอะ
อืม ตัวเคียว
คอยบังคับ
อืม
ให้มันกินให้มันอะไรอย่างเงี้ยแบบให้มันทำให้คนแบบรู้สึกว่าชอบอย่างเช่นแบบ ไหว้อะไรอย่างเงี้ยท่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบไม่ได้รู้สึกมันไม่ได้ทำด้วยความเต็มใจของสัตว์อะคือสัตว์เขาความจริง
อืม
เขาอยู่ในป่าเนี่ยเขากินเขานอน เขาตื่นขึ้นมาเขาก็กินต่อได้เขาแบบไม่จำเป็นต้องโดนคนบังคับไงก็รู้สึกว่าเฮ้ย เรื่องพวกเนี้ย มันแบบมันสะเทือนใจเราเราก็หยิบมาเป็นตัวทำงาน
ก็คือสภาพแวดล้อมรอบเราเราเจอส่วนนี้เราก็หยิบออกมา
อืม ใช่ส่วนสภาพแวดล้อมอีกชิ้นหนึ่งก็คือเป็นชุดปลาที่คนแบบ ที่เขาแชร์กันน่ะมันก็มาจากเรื่องของ
อืม
เกี่ยวกับ ร้านปลาสดแหละที่เขาอยู่ข้างๆร้านเราอะ
อืม
ก็คือเหมือนเราก็ รู้สึกเห็นแบบ เราไม่ได้ไปทำเพื่อจะไปโทษเขานะว่าเขาแบบฆ่าหรืออะไรอย่างงี้แต่ว่า คือเราเห็นน่ะการฆ่าตัวเราเองเรายังรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเวลา คนฆ่าปลาอย่างเงี้ยวันหนึ่งแบบเป็นร้อยๆ200 300เป็นพันเป็นแสนตัว
อืม
มันดูไม่รุนแรงนะแต่เวลาคนฆ่ากันแบบคนหนึ่งเงี้ยโอ้โฮมันดูแบบรุนแรงมาก
รุนแรง
มันดูแบบมีกฎหมายอะไรมาบังคับ
อืมคือทั้งที่มีชีวิตเหมือนกัน
เออทั้งๆที่มันมีชีวิตก็หนึ่งชีวิตเท่ากันแหละ
อืม ครับ
เราก็เลยมองว่าเฮ้ย ถ้าเกิดไอ้สัตว์เนี้ยมันเกิดจากจินตนาการที่ว่า ถ้าสัตว์เหล่าเนี้ยมันมีเหมือนแบบร่างกายเหมือนกับคนน่ะเวลาแบบคนแบบ
อืม
ข่าวอาชญากรรมที่มีรูปแขนขาดอะไรอย่างงี้ขาดแบบเป็นแผลอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าไอ้สัดส่วนของร่างกายคนพวกเนี้ยมันอยู่ใกล้ชิดเราไง
อืม
พอเราแบบเห็น
อ๋อ
เกิดแผลเกิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าแบบรุนแรงกว่า
อ๋อเหมือนเราหยิบฟอร์มของมนุษย์มาใช้ใน
ใช่หยิบฟอร์มของมนุษย์มาใช้กับสัตว์ ที่ว่าถ้าเกิดแล้วมันก็เหมือนเป็นการตั้งคำถามว่า ถ้าสัตว์เหล่านี้เขามีร่างกายมีสัดส่วนเหมือนคนอ่ะ
อืม
คนยังจะแบบกล้า
ยังจะมองเป็นสัตว์เลยอะไรเงี้ย
ทำร้ายยังมองยังบอก มันจะดูรุนแรงขึ้นไหมมันจะแบบคนยังจะกล้ากินเขาอยู่ไหม
อืมครับ
อืม
ลมหายใจของสิ่งมีชีวิตภายใต้การกำหนดของมนุษย์
อืม
โดยเราแบ่งสามเป็นสามเป็น แบ่ง สัตว์เป็นสามจำพวก ก็
อืม
อ๋อ
คือสัตว์ที่ใช้แรงงาน
อืม
สัตว์ที่คนกินแล้วก็สัตว์ที่คนใช้ประโยชน์จากเรื่องความเชื่อ
อืม
อย่างเรื่องอันนี้เราก็ไม่ได้พูดเมื่อกี้ใช่ไหม เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของ นี่ก็เป็นชีวิต เนี่ยในบรรยากาศของในตลาดสดอีกแหละอย่างเช่นเต่าที่ถูกขาย
อืม อืม
ถูกจับมาขังเพื่อที่จะขายปล่อย เป็นสัตว์ปล่อยอย่างนั้นเห็นไหมบางทีเขาถูกมาขังเนี่ยมันก็ถูกมันก็เป็นเรื่องของสัตว์ที่ถูก
อ๋อ ครับ
กำหนดโดยคน
ความเชื่อ
แต่ในด้านของความเชื่อแทน
แต่
อืม
มันก็มีหลายมุมหลายแขนงอีกแต่ว่าเราหยิบมาอย่างละหน่อยอย่างละหน่อยแบบเราสนุกเราสนใจเรื่อง
ครับ
อืม
นี้เราก็หยิบมา ทำ
อย่างไทยนี่ก็คือเป็นรูปเป็นงานช้าง
ก็เรื่องของสัตว์ที่ถูก
นั่ง อืม
เรื่องของการแบบ
คอนเซปต์ก็คือไปแล้วเมื่อกี้
ถูกกำหนดเรื่องการใช้แรงงาน
ตอนประกวด รางวัลที่แบบเราได้รับมันมีรางวัลไหนบ้าง
ก็ ถ้ามีทำได้หลักๆเลยก็มี แห่งชาติ
แห่งชาติ
กับ ยังไทย
แห่งชาตินี่เป็นงานชิ้นไหนครับ
งานที่เป็นชิ้นปลาดุก ปลาดุกชิ้นที่เป็นปลาดุก
คอนเซปต์นี่คืออะไรครับ
คอนเซ็ปต์ก็เรื่องเนี่ยของ
ของ
สิ่งแวดล้อมบรรยากาศ
แม่ค้า
ก็คือแนวคิดคล้ายๆกันแต่ว่าด้วยการปรับเปลี่ยนฟอร์มบางอย่าง
ของตลาดสด ใช่ ปรับเปลี่ยนเรื่องของบรรยากาศ
อ๋อ
ก็คือเราเอาบรรยากาศของตลาดสดมา
อ๋อ ที่เป็นเต็นท์ใช่ไหม
ที่เป็นเต็นท์เป็นร่มอะไรมันรู้สึกว่าแบบเราเอาวัสดุเนี้ยมาเล่นแล้วมันสนุก
อืม
แล้วด้วยการประกวดตอนนั้นอ่ะมันกำหนดเวลาคือตอนนั้นน่ะเราทำงานอย่างอื่นด้วยเพื่อที่หาเงินอ่ะมาทำงานเรียนต่อ
อืม
อืม
อ๋อ
ด้วยจังหวะที่ส่งงานประกวดอ่ะ คือมันเหมือนกับว่ามี ยังไงอ่ะคือเรามีงานอยู่แล้วแต่ว่าเรายังเป็นแค่แบบมีตัวปลาอะไรมันยังไม่สมบูรณ์
อืม
เราก็เหมือนเลยต้องวางแผนว่าจะทำไงให้มันสมบูรณ์เราก็เลยใช้สื่ออื่นมาช่วยเช่นสื่อที่มัน
อ๋อ สมบูรณ์อยู่แล้ว
เป็นยังไง มันเป็นแบบสำเร็จรูปอยู่แล้วอ่ะสื่อที่มันเป็นสำเร็จรูปแล้วกะละมังอะไรที่มันผ่านการใช้
พวก กะละมังปลา
อ๋อ
งาน เราคือสำคัญเลยก็คือเรื่องหนึ่งที่ว่า
อ๋อ
เราหยิบเรื่องที่แบบมันใกล้ชิดกับตัวเราอยู่แล้วอะแต่บางทีอะ
อืม
เราลงไปดูไปคุยกับคนที่เขาเนี่ย ทำเนี่ยอย่างแม่อย่างเราทำงานชุดเนี่ยร้านจินตนาการลูกแม่ค้า
อืม
เราก็สัมผัสอยู่แล้วนะทุกวันทุกวันอยู่แล้วแต่ว่า บางทีอะเราไม่ได้คุยกับเขาเราก็เลยลงไปคุย เขา เขาแบบยังไงอะเขาฆ่าปลาแล้วเขารู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนว่าบางคนเขาก็ทำเขาก็ไม่ได้อยากที่จะฆ่านะเขาก็อยากที่จะหยุดนะแต่ว่าจริงๆเราไปเอาอารมณ์เรื่องของเนี่ยบรรยากาศของตลาดสดอะมาหยิบมาใส่ในงานเราด้วย
อืม
แล้ว
ทั้งแสงไฟทั
ทั้งหมดเล้ย
งกลิ่น
อืม
แล้วก็พยายามทำให้มันไม่ดูรุนแรงมากก็คือล้างออกมาทำความสะอาดแล้วก็เคลือบให้มันดีๆให้มันแบบมีแบบให้มันเหมาะกับการเป็นงานศิลปะก็
อืม
อืม
คือแบบไม่ได้หยิบมาปึ้งวาง
ก็คือหาจุดลงตัวในตัวงานเรา
เอาให้มันจุด มันไม่มีภูมิใจที่สุด มันสนุกทุกชิ้นไงมันเหมือนกับว่ามันก็ไม่ได้แบบไม่ภูมิใจเลยมันก็ภูมิใจทุกชิ้นอะแต่ว่าความภูมิใจแต่ละชิ้นมันไม่เหมือนกันเหมือนแบบบางชิ้นมันไม่ได้แบบสร้างชื่อเสียงให้เราไม่ได้สร้างเงินให้เราแต่ว่า
ไม่มี ไม่มีเลย
พอเราทำแล้วอะมันให้กระบวนการเรามันให้แบบเทคนิคใหม่กับเรา
อืม
อย่างล่าสุดที่เราได้ทำตอนป.ตรีแต่ป.โทเราได้เอามาใช้ตอนป.โทเราได้เอามาจะเอามาแสดงงานอะไรอย่างเงี้ย
แล้วงานคือ ที่ได้รับรางวัลยิบย่อยมีไหมก็มี
ก็ มีแต่ว่าเราก็จำไม่ได้เราก็ไม่ได้ไป
หลักๆก็คือจะมี
หลักๆมันก็มีสองอันเนี้ยแหละ
แห่งชาติ แห่งชาติกับยางไทย อืม
ว่ามันก็เราก็แบบไม่ได้สนใจ คือเราชอบส่งแต่ว่าเราไม่ได้สนใจมันเป็นงานรางวัลอะไรขอให้เราได้มีส่วนร่วมเราก็ว่าโอเคละ
อืมให้คนได้เห็นงานของเราอย่างเงี้ย
มันก็สนุกใช่
อันนี้คำถามต่อไปไม่ถามไม่ได้ อนาคตคิดว่า จากวันนี้ไป ในอนาคตอีก10 ปีข้างหน้า ตัวไม้เองจะอยู่ตรงไหน จะอยู่ในจุดที่แบบว่าตัวเองมีความสุขหรือแบบ
ก็คือ ง่ายขอให้ได้ทำงานศิลปะอะไรก็ได้ งานศิลปะมันไม่ได้เกี่ยงว่าบางทีเราทำงานของเราอย่างเดียวเราเบื่อเราก็ทำจ็อบมั่งเราหาอย่างอื่นทำมั่งบางทีเราอยู่กับงานอย่างเดียวบางทีมันก็แบบตันเราก็ออกมาแล้วเราก็กลับเข้าไปใหม่
อืม อืม
เราอยากทำงานที่มันบอกว่าก็ทำงานศิลปะแหละแต่อะไรที่แบบว่า เราอยากหาวัสดุที่มันแบบทำแล้วแบบ มันเป็นมิตรกับเราเองอ่ะคือสุขภาพเราเองอ่ะตอนเนี้ยเราว่าสุขภาพสำคัญสุดละ
อืม ครับ
คือแบบพอมองย้อนกลับไปตอนนั้นคือว่า เทคนิคเนี่ยที่เราทำอยู่แม่งโคตรทำร้ายร่างกายแม่งโคตรอันตรายเลยแบบลึกๆแล้วอ่ะ
อันตราย
นี่เดี๋ยวเราจะแสดงงานชุดใหม่เราก็ อาจจะมีเอาตัวเทคนิคที่เราเคยทดลองเคยเรียนมากลับมาทำ
อืม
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 เป็นเทคนิคที่แบบ ลดหลังลดความแบบ ที่ต้องมานั่งปั้นนั่งหล่อนั่งพ่นสีอย่างเดียวอาจจะมาลด
อืม
อืม
อย่างแบบอาจจะนิทรรศการหนึ่ง10-20 ชิ้นเราก็อาจจะแบบแบ่งครึ่งหนึ่งเราไม่ต้องไปทำเทคนิคนี้ทั้ง20 ชิ้น
อืม
ก็สนุกกับคนดูได้เขาแบบไม่ต้องมาเบื่อว่าเอ้ย ทำแต่เทคนิคเดิมๆอะไรเงี้ย อนาคตยังไม่อยากคิดเยอะคิดแค่นั้นแหละ
อืม
<laughs> ก็ทำ
ก็คือสนุกในทุกวันนี้ก่อน
อันนี้ สนุกไปทุกวันก็โอเคแล้ว
งั้นสุดท้ายขอช่องทางการติดต่อนะครับเผื่อคนแบบว่า อยากเข้าไปดูงานหรืออยากเข้าไปแบบ
ก็ มีอินสตาแกรมนะ แต่มีอินสตาแกรมมีเฟซ
เอาเป็น
เข้ามาดูได้แล้วก็ลง
Facebook แล้วกันเนาะ
แล้วเราก็มีเพจส่วนตัวเราก็จะแบบ ช่วงที่เราแบบไม่ได้ลงงานไม่ได้ลงอะไรเราก็เหมือนกับว่าเวลาเราอ่านเราดูงานชิ้นไหนแล้วเรารู้สึกว่าชอบเราก็ เผื่อแผ่คนอื่นแล้วก็
แชร์
อ๋อ
มีเพจใช่ชื่อ
ออกไป
PP Studio
อืม
เดี๋ยว ถ้าเราช่วงหลังจากเราแสดงทำงานแสดงเสร็จเราอาจจะแบบ ลงขั้นตอนกระบวนการทำงานของเราทั้งหมดเอาไว้ในเพจด้วยเผื่อน้องๆรุ่นใหม่แบบเข้ามาถามเข้ามาอะไรก็อาจจะแบบไปดูเป็นเรื่องแบบจะได้ไปศึกษาได้
อืม ในเพจ อืม
แต่ใครที่แบบว่าเข้ามาในเฟซอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ห่วงเรื่องเทคนิคอะไรอยู่แล้ว
อืม
อยากรู้อะไรถามได้เลยเปิดหมดเปลือกอยู่แล้วไม่ได้เก็บไม่ได้ห่วงอะไรอยู่แล้ว
อืม
ก็บอกทุกคนก็แบบให้ข้อมูลทุกคนพูดเท่าที่พูดได้
อืม
พูดเท่าที่เรารู้อะแค่นั้น
อ่ะ งั้นวันนี้ขอบคุณมากครับคุณไม้
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลย
ครับ
วิเคราะห์งานของศิลปิน ภาราดานะครับ ที่งานมีชื่องานว่า จินตนาการของลูกแม่ค้านะครับ ก็จากที่ได้ศึกษาผลงานของศิลปินท่านนี้นะครับ รู้ถึงแนวคิดของตัวศิลปิน คือแนวคิดของเขาเนี่ยมาจากประสบการณ์และการพบเห็นของตัวเขาเองนะครับ คือศิลปินนะครับได้เห็นภาพ ที่ ปลาเป็นอาหารของมนุษย์ถูกฆ่าต่อวันเกือบ50ตัว หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับ มองเผินๆแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องปกติที่ทำตาม ท้องตลาดทั่วไปนะครับ แต่ถ้ามองอีกด้านหนึ่งของปลา คือปลาก็มีชีวิตจิตใจครับ มีเลือด มีเนื้อเหมือนกับมนุษย์นะครับ ศิลปินเขาจึงได้สร้างผลงานนี้ขึ้นมาในรูปแบบประติมากรรมนะครับ ครึ่งปลาครึ่งคนครับ ปลาเหล่านั้นเนี่ยมีสัดส่วน เหมือนร่างกายมนุษย์เลยครับ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยครับ มนุษย์ยังจะฆ่าและบริโภคปลาอยู่ไหมนะครับ ก็โดยศิลปินนะครับ ได้แสดงผลงานมีรูปทรงครึ่งปลาครึ่งคนนะครับ ตัวศิลปินนั้นอยากให้ผู้ชมเห็นว่า ปลาที่มีเลือดมีเนื้อใกล้เคียงกับมนุษย์และ รุนแรงกว่าที่เห็นตามปกตินะครับ แล้วก็บรรยากาศของสภาพแวดล้อมของ ร้านปลาสดที่นอนเรียงรายตาม แบบนอนเรียงรายตายอยู่บนหาดนะครับ บนถาด อีกส่วนก็ถูกขังอยู่ในกะละมัง หรือไม่ก็ลังไม้นะครับ หรือภาพของปลาทองที่ถูกโยนและมีอาการนอนจุก บางตัวก็หายใจแบบอ่อนแรง หรือกำลังจะหมดลมหายใจนะครับ ศิลปินเขาจึงได้มีความคิดและจินตนาการไปว่าถ้าสัตว์เหล่านี้ คงมีความเจ็บปวดทุกข์ทรมานเพราะมาเป็นอาหารของมนุษย์อย่างเรานะครับ คือเขาเลยอยากให้ผู้ชมเห็นคุณค่าของชีวิตไม่ว่าสัตว์เล็กหรือว่าสัตว์ใหญ่ก็ตามนะครับชีวิตและความรู้สึกเขามีหมดครับ เราควรบริโภคแต่พออิ่มและควรมองสัตว์เหล่านั้นน่ะ มีจิตใจมีความรู้สึกเหมือนกับมนุษย์เราไม่ควร ทรมานหรือฆ่าโดยไม่จำเป็นนะครับ